สร้างเสร็จภายใน 1 ชั่วโมง บ้านหลังเดียวน้ำไม่ท่วมในหาดใหญ่ เจ้าของบ้านเผยทำอย่างไรรอด จากกรณีมีผู้ใช้ Facebook ชื่อวิชริตลีลกร โพสต์ภาพเหตุการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสงขลา ซึ่งเผยให้เห็นว่าบ้านของตนเองเป็นเพียงหลังเดียว ในโครงการหมู่บ้านที่ไม่ถูกน้ำท่วม กลายเป็นเรื่องที่คนทั้งโซเชียลพูดถึงนะคะ บ้านหลังเดียวในหาดใหญ่ที่น้ำไม่ท่วม แม้รอบนี้จะหนักที่สุดในรอบหลายปี โดยล่าสุดเจ้าของบ้านเปิดเผยกับสำนักข่าวว่า ตอนเห็นน้ำขึ้นเร็วกว่าปกติ รีบออกไปซื้อเครื่องปั่นไฟ ผ้าใบและอุปกรณ์ต่างๆ แบบแข่งกับเวลา ก่อนกลับมาลงมือทำแนวป้องกันน้ำ ใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมงก็เสร็จ ผลคือรอบน้ำขึ้นครั้งถัดมาบ้านไม่ท่วม แถมยังกลายเป็นบ้านเดียวในโครงการที่ไฟไม่ดับ ให้ชาวบ้านกว่า 20 ครัวเรือนมาขอชาร์จมือถือและอุปกรณ์ฟรี ทั้งหมดคือการเตรียมพร้อมที่เรียนรู้จาก YouTube และต่างประเทศ งบประมาณที่ทำประมาณ 2,000 บาท โดยยังไม่รวมค่าเครื่องปั่นไฟ ลักษณะการทำเขื่อนกั้นแบบนี้สามารถทำได้ แต่ถ้าเจอพื้นที่น้ำท่วมสูงมากๆ ก็ไม่สามารถกั้นได้ ก็อยากแนะนำให้ดูพยากรณ์อากาศ และฟังคำเตือนของเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันชีวิตของตัวเองไว้ให้มากที่สุด กลายเป็นตัวอย่างที่คนแห่ชื่นชมกันทั้งโซเชียล หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ